สวัสดีครับ กับผมนาย Korrawhitch กิจกำพล นักศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ รหัสนักศึกษา 1601010441101 วันนี้กับผมจะมาส่งการบ้านวิชาการออกแบบระบบปัญญาประดิษฐ์ AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence มี 2 แบบคือ 1. Supervised Learning 2. Unsupervised Learning Supervised Learning คือจะมีการกำหนดโมเดลตัวอย่างไว้ล่วงหน้า เพื่อให้แน่ใจว่ามีการจัดสรรข้อมูลอย่างเพียงพอกับกลุ่มโมเดลที่เกี่ยวข้องกับอัลกอริทึมเหล่านี้ ซึ่งจากนั้นจะต้องมีการแยกจำเพาะเจาะจง กล่าวอีกนัยหนึ่งคือระบบจะเรียนรู้บนพื้นฐานของ Input และ Output ที่กำหนดไว้แล้ว ทั้งนี้ตามหลักของการเรียนรู้ที่ได้รับการตรวจสอบ โปรแกรมเมอร์ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนครูผู้สอนจะเป็นผู้จัดสรรหาค่าที่เหมาะสมสำหรับ target เป้าหมาย ก็เหมือนกับการ train ระบบของการคำนวณต่อเนื่องกับ Input และ Output ที่แตกต่างกันเพื่อสร้างการเชื่อมต่อ Unsupervised Learning การเรียนรู้แบบ Unsupervised Learning นี้จะตรงกันข้ามกับ Supervised Learning ก็คือเครื่องสามารถเรียนรู้ได้เองโดยไม่มีผู้สอน หรือไม่มี target เป้าหมาย เราจะมีเพียงชุดข้อมูลที่ประกอบไปด้วยคุณลักษณะเท่านั้น ปัญญาประดิษฐ์ AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence แปลเป็นไทยว่าระบบปัญญาประดิษฐ์ คือการสร้างความฉลาดให้กับสิ่งไม่มีชีวิต เพื่อให้สามารถคิดและทำงานเรียนรู้ได้เอง โดยมีจุดประสงค์หลักก็เพื่อทำให้มันสามารถทำงานแทนมนุษย์ได้ ในช่วงเริ่มแรกมักจะนำมาใช้งานที่ต้องทำซ้ำๆ หรือเป็นงานที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตได้ ประโยชน์ของ AI หลักๆ ก็คือ 1. สามารถทำงานแทนมนุษย์ได้ 2. สามารถลดอัตราความผิดพลาดที่เกิดจากมนุษย์ และ 3. เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ทำงานได้รวดเร็วกว่ามนุษย์ ขอบคุณครับ